กราบสวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์ของปี สองพันยี่สิบสาม หอมเป็นผู้แบ่งปันเช้าวันใหม่นี้ พี่น้องเคยสังเกต เห็นไหมว่า เพื่อนๆที่อยู่ล้อมรอบเรา หรือญาติพี่น้องของเรานะ เขาต้องการความคำค้ำชู ต้องการ คำหนุนจิตชูใจ เมื่อเรา อยากหาคำที่จะหนุนใจเขา ค้ำชูเขา เรารู้สึกว่า เราหาไม่เจอ หรือเราไม่ทราบว่าต้องพูดอะไร มีความเคยมีประสบการณ์เช่นนี้ไหมคะ วันนี้ หอมอยากแบ่งปันกับพี่น้อง โดยหัวข้อว่ามีลิ้นและหูที่รับการสั่งสอนจากพระเจ้า ซึ่งเป็นหลักการที่พระคัมภีร์สอนเรา เราจะ สามารถ ที่จะค้ำชูคนอื่นได้ อย่างอย่างไร อิสยาห์บทที่ ห้าสิบ ข้อที่ สี่ กับ ห้า ได้บอกไว้ว่า พระยาเวห์องค์เจ้านายประทานแก่ข้าพเจ้าให้มีลิ้นของผู้ได้รับการสั่งสอน เพื่อข้าพเจ้าจะรู้จัก การค้ำชู คือค้ำชูผู้อิดโรยด้วยถ้อยคำ ทุกๆเช้าพระองค์ทรงปลุกหูข้าพระ ข้าพเจ้า เพื่อให้ฟังเหมือนอย่างคนได้รับการสั่งสอน พระยาเวห์องค์เจ้านายทรงเปิดหูข้าพเจ้า และข้าพเจ้าเองไม่ได้ขัดขืน ข้าพเจ้าไม่ได้หันหลังกลับ ที่นี่ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ ของพระยาเวห์ ที่นั่นเล็งถึงพระเยซูคริสต์เจ้า ที่มา หลัง แปดร้อย ปี และวันนี้ เราอยู่ใน เราเป็นคริสเตียน เราเป็นผู้ติดตามพระเยซู เราเป็นผู้รับใช้ของพระเยซู เราจะ รับใช้โลกนี้อย่างไร รับใช้คนที่พระเจ้ารัก อย่างไร ถ้าเราอยากค้ำชูคนอื่นนะ ที่นี่บอกว่า ผู้รับใช้คนนี้เขาขอพระเจ้าให้เขามีลิ้นที่ได้รับการสั่งสอน และเป็นมีหูที่ ได้รับการสั่งสอน ลิ้นกับหูต้องไปด้วยกันค่ะพี่น้อง หากเราอยากมีถ้อยคำที่เหมาะกับส-สภาวะชีวิตของคนที่เราอยากหนุนจิตชูใจเขา เราอยากให้ถ้อยคำของเราค้ำชูเขาได้ เราต้องมีหูที่รับฟังว่าเขาต้องการอะไร แล้วหลังจากนั้นเราจึงมีถ้อยคำที่จะปลอบประเล้าประโลมเขาหนุนใจเขาได้ ฟัง การฟังที่ดี หรือเราต้องบอกว่าการฟังที่มีคุณภาพ เราต้องฟังด้วยหูใจของเรา หมายความว่าเราไม่เพียงแต่รับข่าวสารจากสาระของคำแบ่งปันของเขา เรายังต้องมีหูมีใจที่จะเข้าถึงความรู้สึกของเขาว่าเมื่อเขาแบ่งปันเช่นนี้ จริงๆความรู้สึกของเขาคืออะไร เป็นคำรู้สึกที่ตรงกับบทความที่เขาบรรยายไหม หรือเป็นความรู้สึกที่ตรงกันข้ามกับบทความของเขา พี่น้องคะ เมื่อเราเป็นผู้ฟัง เราต้องฟังด้วยความที่เข้าใจว่าเมื่อเขาพูดเช่นนี้ เขามีความรู้สึกอย่างไร เขารู้สึกหนักใจชอกช้ำท้อใจ หรือเขากำลังรู้สึกตื่นเต้น เขาอาจจะมีความกลัวซ่อนอยู่ไว้ไหน ซ่อนอยู่ในนั้นก็ได้ พระธรรมยากอบบอกเราว่าเราต้องไวในการฟัง ก็คือเราต้องเมื่อเราฟังเราต้องจดจ่อ แล้วก็ฟังว่าถ้อยคำของเขา สาระที่เขาบอกมานะ สาระที่เขาบอกมานั้นตรงกับความรู้สึกของเขาไหม หากเขากำลังพูดแบบอ่าเฉยๆ แต่ความจริงความรู้สึกในใจของเขาก็รู้สึกโกรธมากก็ได้นะ พี่น้องคะ เมื่อเราอยากมีถ้อยคำของพระเจ้าไปค้ำชูคนอื่น เราต้องไม่เพียงแต่ต้องรับฟังจากคำพูดของเขา จากคำพูดของเขา ยังต้องแตะต้องถึงหัวใจของเขา นอกจากนี้เรายังต้องมีถ้อยคำของพระเจ้าที่ได้ฝังอยู่ในตัวของเราแล้ว ที่สามารถที่จะรู้ว่าตอนนี้เราต้องใช้คำพูดของพระเจ้า คำพูดอะไรบ้างเพื่อที่จะช่วยเขาได้ ตอนนั้นเมื่อเราฟังคนที่เขาบรรยายนะ เราต้องต้องฟังว่าพระเจ้ามีคำอะไรที่จะตอบสนองต่อสถานะสภาวะของคนที่แบ่งปัน ของคนที่ทนทุกข์ แล้วเราจึงจะมีถ้อยคำที่เหมาะกับความรู้สึกของเขา เหมาะกับ ที่สาระที่เขาแบ่งปัน และจึงสามารถที่จะหนุนจิตชูใจเขา ให้เขารับฟังแล้ว เขาก็บอกว่าคนนี้เขาเข้าใจเราจริงๆนะ เขาสัมผัสถึงความรู้สึกของเราจริงๆ พี่น้องคะ ถ้าอยากเป็นคนที่สัมผัสถึงความรู้สึกของคนอื่น เราต้องการมีหัวใจของพระเยซู นั้นก็คือหัวใจที่ยอมที่อ่อนสุภาพ หัวใจที่ยอมรับฟังคนอื่น และหัวใจที่ไม่ตัดสินคนอื่น หัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความเมตตาสงสารคนอื่น แต่ยังมีความยุติธรรมอยู่ในนั้น เพื่อที่จะให้เราไม่รักแบบไม่ถูกต้อง เราสามารถรักด้วยความจริง สามารถมีคำคูณคำชูคนอื่นด้วยความรักจริง ความรักแท้ และช่วยเขาที่จะรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้า แล้วคำแบ่งปันของเรา คำหนุนจิตชูใจของเรา จึงตรงกับน้ำพระทัยของพระเจ้า ถ้าเป็นเช่นนี้พี่น้องคะ เราไม่ใช่ขอสิ่งเหล่านี้ตอนที่เราอยากช่วยคนนี้เท่านั้น เราต้องมีวินัยในชีวิต ก็คือเราต้องใกล้ชิดกับพระเจ้าทุกๆวัน เหมือนอย่างที่ข้อที่สี่ได้บอกว่า ทุกๆเช้าพระองค์ทรงปลุกหูของข้าพระองค์ ก็คือเราต้องทุกๆเช้าเราเข้าเฝ้าพระเจ้า ให้ถ้อยคำของพระเจ้าที่จะปลุกหูของเราเตือนเราว่าเรามีอะไรอะไรต้องปรับเปลี่ยน หรือเราอะไรอะไรที่คำพูดของเราต้องใช้อย่างไรนะพี่น้องคะ เราต้องให้พระเจ้าเปลี่ยนเราก่อน ให้พระเจ้าให้เราสัมผัสถึงพระลักษณะของพระเจ้า ให้เรารู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้า เราจึงจะมีถ้อยคำที่จะสามารถที่จะค้ำชูคนอื่นได้ เพราะว่าคำพูดนั้นเต็มเปี่ยมด้วยความรักของพระเจ้า ความเห็นอกเห็นใจของพระเจ้า การไม่ตัดสินเขา แต่รักเขา แต่อยากช่วยเขาให้ออกจากสภาวะที่ทุกข์ใจของเขา ออกจากสภาวะที่เกิดขึ้นโดยความผิดบาปของเขา และให้เขาได้รับการเปลี่ยนแปลงในชีวิต มีกำลังที่มาจากภายในไปสู้ต่อนะพี่น้องคะ หอมเชื่อว่าพระเจ้าปรารถนาที่จะให้เราทุกคนสามารถเป็นคนที่หนุนจิตชูใจคนอื่น ใช่ไหมคะ แล้วพี่น้องล่ะ พี่น้องอยากเป็นไหม ถ้าอยากเป็นนะ หอมก็ขออ่าเราทุกคนนะร่วมใจกันอธิษฐาน โดยใช้พระพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบข้อที่สี่ถึงห้าอธิษฐานทุกๆวัน แล้วตอนนี้ให้เราอธิษฐานแล้วก็ ด้วยกันนะคะ ข้าแด่พระบิดาเจ้า ขอบคุณที่พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ ค้ำชูข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดเวลาโดยผ่านถ้อยคำของพระองค์ โดยโดยผ่านการที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ใกล้ชิดกับพระองค์ทุกๆวัน โดยผ่านการที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ เปิดหูได้รับ พระพระคุณของพระเจ้าที่เปิดหูของข้าพเจ้าให้รับฟังคำสั่งสอนของพระเจ้า และข้าพเจ้ามีความเชื่อมากขึ้นและเชื่อฟังพระองค์มากขึ้นพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์พระเจ้าทรงโปรดที่จะ ช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นคนที่ได้รับคำค้ำชูที่มาจากพระเจ้าแล้วสามารถที่เอาถ้อยคำของพระเจ้าและเป็นคนที่สามารถที่จะค้ำชูคนอื่นโดยผ่านการ ทรงนำของพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงฉายข้าพเจ้าทั้งหลายและข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นคนที่ ช้าในการที่จะรับรู้ขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเชื่อฟังและรับการสั่งสอนที่มาจากพระเจ้าและจึงมีหูและลิ้นที่ รับการสั่งสอนของพระองค์และไป ค้ำชูคนอื่นๆขอบคุณพระองค์ฝากข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ใต้การทรงนำของพระองค์และความช่วยเหลือของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะ